สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกชาวส่องชาวสปปลาว สมาชิกทุกเชื้อชาติ แล้วก็สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตานะคะ กลับมาพบกันกับอาจารย์ณรีในการทำคลิปดวงความรักนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สำหรับวันนี้จะเป็นคิวของชาวลัคนาราศีธาตุไฟ นะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม มาลุ้นกันนะคะว่าพลังงานความรักของชาวธาตุไฟในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้เป็นการอ่านดวงความรักโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันได้นะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีคลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ ณรีลดา หกสิบห้า นะคะ รายละเอียดค่าครูอยู่ใต้ชื่อคลิปนะคะ เอ่อ พลังงานใบแรกของชาวธาตุไฟนะคะ เหมือนกับว่าคุณมีพลังงานของ hidden part นะคะ เป็นทางเดินทางเลือกอะไรบางอย่างที่มันถูกซ่อนอยู่นะคะ ตอนนี้กำลังจะได้รับการค้นพบแล้วก็ได้นะคะ The Marriage of Spirit and Matter นะคะ อาจจะมีเรื่องราวนะคะ ของ ของพลังงานของการเคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ ปัญหาอะไรบางอย่างที่มันซ่อนเร้นอยู่ที่มันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยนะคะ มันหยุดชะงัก มันไปต่อไม่ได้นะคะ หรือมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะ มันเป็นพลังงานของความเข้าใจนะคะ ความอดทน ความเสียสละอะไรบางอย่างนะคะ ตลอดระยะเวลาในการที่คุณคบหาดูใจกับคนรักของคุณนะคะ สิ่งที่คุณอาจจะกังวลอยู่ในใจในช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มันมีโอกาสได้ ได้กลับมานะคะ แก้ไขสถานการณ์นั้น สิ่งที่คุณกังวลใจนะคะ มันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่มันคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอดูต่อนิดนึง อ๋อ healing นะคะ พลังงานนะคะ reconnecting with your true nature นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับพลังงานความรักของคุณน่ะ มันผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากของความรักนะคะ ผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคอะไรบางอย่าง ตอนนี้เหมือนกับว่ามันได้กลับมาเยียวยากลับมาดูแลจิตใจของกันและกันแล้วนะคะ เป็นช่วงเวลาที่อาจจะความรักของคุณเนี่ย มันสงบขึ้น มันมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ Flame Tree นะคะ โอ้โห คุณได้พลังงานชาวธาตุไฟ อันนี้ไฟมาด้วย <laughs> นะคะ The Start of Something New นะคะ อาจจะอันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ มันมองได้สองอย่าง นั่นก็คือเหมือนกับว่า ถ้าเกิดว่าคุณสองคนเนี่ย มันมีความเข้าใจ มันอยากไปต่อกันในความรักครั้งนี้ มันจะกลับมาเริ่มต้นกับความรักที่ดีด้วยกันใหม่ กลับมาสร้างโลกใบเดียวกัน กลับมาเป็นแฟนกัน กลับเป็นคนรักกันนะคะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าความรักตรงเนี้ยมัน มันเป็นได้ก็คือเป็นลักษณะของ เป็นคนที่ ช่วยเหลือให้กำลังใจกันนะคะ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันแตกต่างกันแล้ว มันอาจจะไปต่อด้วยกันไม่ได้ในฐานะของคนรัก แต่อาจจะไปต่อได้กับความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนกันนะคะ เพราะนั้นอาจจะเป็นลักษณะของ เอ่อ Frontier the Start of Something New อาจจะเป็นลักษณะของการได้ให้ชีวิตใหม่ให้อิสระนะคะ ต่อกันและกันก็ได้นะคะ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้ไปเริ่มต้นใหม่กับอะไรที่อาจจะรู้สึกว่า เข้ากันได้ดีมากกว่า นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นลักษณะอย่างที่สองที่อาจารย์บอกจะเป็นการจากกันด้วยดี เป็นการจบกันด้วยดีนะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานจากไพ่น้อง น้องโรสนะคะ น้องดอกกุหลาบกันสิ ขอหนึ่งใบนะคะ เอ่อ Architect นะคะ Wild Rose นะคะ กุหลาบป่า อืม เหมือนกับว่า มันเป็นช่วงเวลาของ การสร้างนะคะ การสร้างฐานของความรักให้มั่นคงก็ได้นะคะ ก็คือถ้าเกิดว่า ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะ ยังเป็นคู่กันอยู่ อาจารย์ว่ายังได้ไปต่อ ไปต่อแบบอย่างมั่นคง ไปต่อแบบครองคู่อยู่กันแบบยาวๆนานๆมากๆตลอดไปก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดความรักของคุณกับคนรักอะนะคะ มันตกลงใจว่าจะเป็นลักษณะของต่างฝ่ายต่างออกไปสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ต่างฝ่ายอยากออกแบบอยากไปตามฝันของตัวเองอะนะคะ ก็จะกลายเป็นเหมือนกับ เอ่อ เป็นความรักที่ยังช่วยเหลือเกื้อกูลคอย support กัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในฐานะของคนรักแล้วนะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ อารมณ์แบบอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาต เอ่อ ใช้ไพ่ทาโร่ในการดูรายละเอียดเรื่องราวนะคะ แต่ว่าพลังงานจากไพ่ Oracle จะออกมาลักษณะแบบนี้ High Priestess นะคะ ราชินีถ้วยค่ะ มีพลังงานชาวธาตุน้ำเข้ามานะคะ มีนกรกฎแล้วก็พิจิก เด็กถือดาบนะคะ หรือชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ ดูสิว่าเรื่องราวจะบอกเป็นอย่างแรกหรืออย่างหลัง เอ่อ Tower โอ้ Wheel of Fortune กับ Tower เขามาด้วยกันด้วยนะ ปกติเขาไม่มาด้วยกันนะคะ อืม ยังไง ยังไง ราชาถ้วยนะคะ อันนี้ใช้ไพ่ของน้องอลิสนะคะ อลิสในแดนมหัศจรรย์นะ ใครเด็กๆชอบดูว่าอาจารย์ชอบมาก <laughs> มีไพ่ของแปดดาบนะคะ ความเป็นสามถ้วย เด็กถือถ้วยนะคะ คุณต้องมีอะไรกับชาวธาตุน้ำแน่เลย <laughs> นะคะ มาทั้งพ่อแม่ลูกเลย ถือว่าบางคนน่ะ แต่งงานมีลูกแล้วนะคะ อืม แล้วก็เป็น โอ้เดท โอ้โห เดท อาจารย์ขนลุกเลยนะ เอ่อ ถ้างั้นอาจารย์ขออนุญาตทำนายในลักษณะของแบบที่สองก่อนนะคะ เพราะว่าไพ่ออกมาในแบบที่สองนะคะ ก็คือเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยนะคะ ความเป็น High Priestess นะคะ เหมือนกับชาวธาตุไฟคุณอะอดทนอยู่กับสถานะอะไรบางอย่างที่อึดอัดบอกใครไม่ได้นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ต้องก้ำกลืนฝืนความยากลำบากนะคะ ในการใช้ชีวิตหรือว่าในการอยู่ด้วยกันอะไรบางอย่าง หรือว่าการที่คุณได้อยู่เป็นครอบครัวเดียวกัน หรือเป็นคนรักกันตรงเนี้ย มันทำให้คุณสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ชีวิตในแบบที่ที่เราต้องการก็ได้นะคะ แต่ถามว่าคุณรักคนรักของคุณไหม อาจารย์ว่าคุณรักคนรักของคุณนะคะ เพราะว่าสามถ้วยอ่ะ เหมือนกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ เหมือนกับที่ผ่านมาถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาอะไรเข้ามา แต่ว่าเหมือนกับมันยังพยายามที่จะประคองความรักให้ผ่านมาทุกครั้งนะคะ แล้วก็ความเป็น Wheel of Fortune กับ Tower จะรู้สึกว่าที่ผ่านมามันมีเรื่องราว มันมีปัญหาใหญ่ๆ มันมีปัญหาหนักๆเข้ามานะคะ บางคู่อาจจะมีลักษณะของมีคนใหม่ที่เข้ามานะคะ อาจจะเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาก็ได้นะคะ แล้วก็ท่ามกลางปัญหาอะไรบางอย่างที่คนสองคนเนี่ยอาจจะมีกันอยู่แล้วในเรื่องราวของการเป็นแฟนกันเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ แต่ว่าอาจจะมีในเรื่องของการมีคนที่เข้ามาเห็นใจเข้ามาปลอบใจนะคะ หรือลักษณะคล้ายๆมือที่สามเข้ามาด้วยในช่วงเวลานี้ก็ได้นะคะ เหมือนกับมันเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกอึดอัดอะไม่รู้จะไปยังไง ไม่รู้จะหาทางออกยังไงกับความรักครั้งนี้นะคะ เหมือนกับว่า คุณกับเขาอ่ะอาจจะยังมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกับว่าต้องสร้างต้องดูแลร่วมกันนะคะ ความเป็น Wheel of Fortune นะคะ บางคนอาจารย์รู้สึกว่าเป็นความรักครั้งแรกก็ได้นะคะ ที่คาดหวังเอาไว้ค่อนข้างสวยหรูมากๆกับชีวิตคู่กับความรักกับชีวิตแต่งงานหรืออะไรบางอย่าง แต่เหมือนกับว่า Tower มันเกิดขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าพอมันเอาเข้าจริงๆแล้วอะความรักมันไม่ใช่เหมือนกับว่าเจ้าหญิงได้เจอกับเจ้าชายแล้วได้แต่งงานกันแล้วมีความสุข มันไม่ได้จบแค่นั้น มันไม่ได้จบแค่ในนิทานนะคะ มัน Tower นะคะ Tower แปดดาบ คุณต้องเจอกับปัญหากับสถานการณ์อะไรมากมายหลายอย่างนะคะ บางทีอาจจะเป็นเรื่องราวของคนใกล้ตัวเขากับครอบครัวของเขานะคะ หรือกับปัญหาอะไรบางอย่างที่ที่มันเข้ามาเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิว่า Tower ตรงเนี้ยจะเกี่ยวข้องกับอะไรได้บ้างนะคะ The World นะคะ บางคนอยู่ไกลกันมากๆนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไกลกันมากๆก็ได้ หรือแตกต่างกันเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมมากๆนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ บางคนเจอรักครั้งใหม่นะคะ หรือเจอรักครั้งใหม่ที่แบบ อายุต่างกันมากๆก็ได้นะคะ บางคู่นะจะว่าปัญหาตรงเนี้ยมันเกิดขึ้นมานานแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าสี่ดาบนะคะ นิ่งพยายามที่จะ ไม่ก่อให้เกิดแรงกระเพื่อม ไม่ก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งที่ที่มันใหญ่โตขึ้นมาซ้ำซ้ำสองอีกก็ได้นะคะ เหมือนกับถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไรที่มันใหญ่โตอาจจะเคยเกิดการ ทะเลาะเกิดความไม่เห็นด้วย มีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันค่อนข้างแรงนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาที่ขัดแย้งกับ กับคนในครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็พยายามที่จะนิ่ง พยายามที่เหมือนกับว่า จะให้เวลามันค่อยๆคลี่คลายปัญหา แต่เหมือนกับว่า พอเอาเข้าจริงๆอะนะคะ แปดดาบอะ เวลามันอาจจะไม่ได้ช่วยคลี่คลายปัญหาเท่าไหร่นะคะ มันอาจจะเหมือนกับปัญหายังอยู่ แล้วก็มันไม่รู้จะไปยังไงต่อนะคะ จนเหมือนกับคุณเนี่ยอาจจะตัดสินใจนะคะว่าเดทมันอาจจะถึงเวลาแล้วนะคะที่ เอ่อ ที่ ตัวของคุณกับเขาอะนะคะ อาจจะต้องจบกับปัญหาตรงนี้นะคะ หรืออาจจะต้องเปิดใจก็ได้นะคะ เปิดใจกับปัญหาตรงนี้ต้องหาทางแก้ไขปัญหาร่วมกันนะคะ เพราะนั้นในแบบที่สองอาจารย์รู้สึกว่าบางคนเลือกที่จะจบแบบสามถ้วยแบบเป็นเพื่อนกันนะคะ แบบ แบบที่ไม่ไม่ต้องเกลียดกันมากไปกว่านี้นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยนะคะ ราชินีถ้วย ราชาถ้วย เด็กถือถ้วยนะคะ ยังมีลูก ยังมีครอบครัว ยังมีภาระผูกพันนะคะ ที่ต้องดูแลร่วมกันนะ เพราะนั้นยังทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีต่อกันนะคะ หรือบางคนเนี่ย การตัดสินใจจบกันตรงเนี้ยเป็นความลับมากๆก็ได้ แปดดาบนะคะ กับเดทนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้กระทบกระเทือนความรู้สึกของลูก บางคนอาจจะเป็นลักษณะของ การแยก แยกห้องนอนนะคะ หรือถึงอยู่ห้องนอนเดียวกันแต่แบบแยก แยกที่นอนก็ได้ บางคนนอนเตียงอีกคนนอนพื้นหรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะ อืม หรือบางทีเหมือนกับว่าทำเป็นแบบไปอยู่บ้านใกล้ที่ทำงาน ไปอยู่คอนโดใกล้ที่ทำงาน แต่จริงๆก็คือแบบแยกกันแล้วนะคะ อารมณ์แบบอย่างนี้ก็ได้ นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบที่หนึ่งนะ จะรู้สึกว่าแบบที่หนึ่งอ่ะ อาจจะเป็นลักษณะของ ปัญหาต่างๆที่มันมีมาสะสมมาเยอะนะคะ อาจจะต้องถึงเวลาที่ต้องจบนะคะ เดทที่อยู่ภายใต้ Tower ต้องจบกันปัญหาต่างๆ เพื่อทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันกลับมาดีขึ้นนะคะ เด็กถือถ้วยกลับมาเริ่มต้นกันใหม่กับความรักที่ดีมากกว่าเดิม ไม่ใช่ดูเป็นคนคุ้นเคยที่ดูห่างเหินกันแบบนี้นะคะ อืม เพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดคับข้องใจมากๆนะคะ ชาวธาตุไฟ เอ้ย ยังไงดี <laughs> วันนี้อ่านยากนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะคะ อ่ะ ขอดูงั้นอาจารย์ก็จะไล่ไปทั้งสองแบบเลยนะคะ เพราะว่ามันก็ยังเป็นไปได้ทั้งสองแบบนะคะ นี้เป็นดวงความรักโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนั่นแน่ มีไพ่ของ Temperance เข้ามาด้วยนะคะ การเปลี่ยนแปลงจริงๆ อืม ขอดูซิว่าการเปลี่ยนแปลงจะมาพร้อมกับอะไร ความเป็นเก้าเหรียญนะคะ สามไม้เท้านะคะ มีไพ่ของ Empress ค่ะ ราชา เหรียญนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของเก้าไม้เท้าค่ะ เอ่อ สองเหรียญนะคะ แล้วก็มีไพ่ของหกถ้วยนะคะ อืม อาจารย์รู้สึกว่า ถ้าเกิดเป็นแบบที่สองนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าคุณกำลังมีการปรับตัว มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักครั้งนี้นะคะ เอ่อ อาจจะเป็นคุณที่แยกตัวออกมาความเป็นเก้าเหรียญนะคะ ในการที่ดูแลจัดการทุกสิ่งทุกอย่างของตัวเองนะคะ หรือว่าถ้าเกิดคุณสองคนทำธุรกิจร่วมกันเนี่ย อาจจะเหมือนกับว่ามีการแยกนะคะ ในการดูแลเรื่องของผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่ชัดเจนลงตัวนะคะ หรือแยกออกมาทำเองก็ได้นะคะ อารมณ์แบบอย่างเงี้ยนะคะ ความเป็น Empress เหมือนกับว่าคุณสามารถที่จะดูแลจัดการทุกสิ่งอย่างได้นะคะ จากคนที่อาจจะเคยพึ่งพากับคนรักนะคะ ตอนนี้ลุกขึ้นมาทำทุกอย่างเองได้หมดแล้วก็ได้นะคะ หรือแยกออกมาทำกิจการเองก็ได้ นะคะ เหมือนตัวคุณกับคนรักของคุณในช่วงเวลานี้นะคะ เอ่ออาจจะเหมือนกับว่าอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่ามันยังไม่แน่ใจนะคะมันยังกังวลอยู่นะคะยังเลือกนะคะเรื่องที่จะแบบให้สถานการณ์อ่ะมันอยู่ในลักษณะที่ไม่เปลี่ยนแปลงมากจนเกินไปนะคะความเป็นเก้าไม้เท้าเหมือนกับว่าหยุดอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งที่ความสัมพันธ์เนี่ยมันดูอยู่ใน safe zone อยู่ในความปลอดภัยมากๆนะคะความเป็นหกถ้วยที่มันเป็นบทสรุปตรงนี้นะคะหรือว่าเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ถ้าพูดแล้วเนี่ยมันทำให้ไปต่อไม่ได้ทำให้เกิดปัญหา Tower เกิดการทะเลาะเบาะแว้งที่ใหญ่โตนะคะหรือผลประโยชน์เรื่องของอะไรบางอย่างที่ที่อารมณ์แบบว่ามันมันแตะไม่ได้อะนะคะเหมือนกับว่าถ้ามันแบ่งแยกไม่ได้นะคะความเป็นก้าวไม้เท้าก็ยังดูแลร่วมกันอยู่ยังปล่อยให้เป็นแบบจุดเดิมอยู่ก็ได้นะคะเพื่อทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยหกถ้วยอ่ะมันยังเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นความรู้สึกที่ดีๆต่อกันอยู่นะคะเพราะนั้นถ้าใครเป็นในแบบที่สองอาจารย์รู้สึกว่ามันเป็นลักษณะของการอยากจบที่แบบว่าประนีประนอมมากๆจบแบบอยากเป็นความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะยังมีอารมณ์ที่แบบลึกซึ้งเวลานึกถึงแล้วยังอุ่นใจที่แบบว่าเอ้ยเราเคยมีกันและกันนะคะแต่ถึงว่าตอนเนี้ยมันอาจจะเหมือนกับว่าอะไรที่มันไปต่อไม่ได้นะคะก็เอ่อก็อารมณ์แบบเก้าเหรียญนะคะก็คือเหมือนกับว่าก็พยายามนะคะที่จะปรับตัวนะคะ Temperance พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงมามีชีวิตของตัวเองมากขึ้นนะคะอืมอันนี้คือแบบที่สองนะคะส่วนแบบที่หนึ่งนะจะรู้สึกว่ามันอาจจะมีการปรับตัวอะไรบางอย่างมีการเปลี่ยนแปลงบทบาทอะไรบางอย่างนะคะถ้าเกิดว่าคู่ไหนที่อาจจะเคยมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะในการทำธุรกิจร่วมกันน่ะนะคะอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งที่มีความรับผิดชอบที่ดีกว่าได้ลุกขึ้นมานะคะในการพัฒนาในการมีบทบาทในการเหมือนกับว่าสร้างความยุติธรรมอะไรบางอย่างในการได้รับผลประโยชน์ในการทำธุรกิจร่วมกันมากขึ้นนะคะเพราะนั้นเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพยายามปรับตัวเข้าหากันเนี่ยนะคะมันจะทำให้ความสัมพันธ์ที่ก้าวไม้เท้าเคยติดขัดของคุณนะคะเคยไม่มั่นใจเนี่ยมันกลับมาดีต่อกันมากขึ้นความเป็นหกถ้วยนะคะก็คือเป็นลักษณะของความรู้สึกที่ยังคงความรักความผูกพันนะคะยังมีอารมณ์ที่เหมือนกับดูแลซึ่งกันและกันต่อไปนะคะเพราะนั้นอาจจะเป็นการก้าวข้ามอุปสรรคอะไรบางอย่างที่คุณสองคนเนี่ยต้องมีการปรับตัวต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือบางทีมีการเปิดใจนะคะหาทางออกร่วมกันนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะในแบบที่หนึ่งนะคะอันนี้อาจารย์ทายให้สองแบบเลยนะคะอืมโอเคเลยนะคะขอดูความรู้สึกของคนรักของคุณบ้างนะคะมีไพ่ของแฮงแมน เอ่อ ห้าเหรียญนะคะ สองดาบ Chariot นะคะ คนรักของคุณอาจจะเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้นะคะ มีไพ่ของแปดดาบ มีไพ่ของแปดไม้เท้านะคะ เก้าถ้วยค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ หรือเป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันก็ได้นะคะ คนรักของคุณนะคะ ชาวธาตุไฟ เหมือนกับว่า คนรักของคุณเนี่ย ความเป็นแฮงแมนน่ะ เหมือนกับว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะเหมือนกับพยายามนิ่ง พยายามที่จะรอให้เวลาเนี่ยทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ หรือว่าเขาอาจจะเคยพยายามง้อ พยายามทำให้คุณเปลี่ยนใจนะคะ ความเป็นสองดาบนะคะ อืม แต่เหมือนกับว่าสิ่งที่เขาพยายามมาทุกทางเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ผลก็ได้ จนเขารู้สึกว่าความเป็น เอ่อ เจ็ดดาบนะคะ เขาต้องค่อยๆนะคะ ในการที่จะแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเดีย เดาใจคุณนะคะ ว่าคุณเนี่ยอยากให้เขาทำอะไร ต้องการให้เขาทำอะไรนะคะ คุณต้องการอะไรกันแน่ อารมณ์แบบอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนตอนนี้เขาเริ่มจับทางของคุณออกแล้วนะคะ ความเป็นแปดไม้เท้านะคะ เอ่อ ความเป็นเก้าถ้วย เหมือนกับว่ามันมีทางออกอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่าคุณน่ะนะคะ จะเริ่มอ่อนลง คุณจะเริ่มเห็นด้วย คุณจะเริ่มเข้าใจ คุณจะเริ่มทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณน่ะ มันมีทางเลือก มันมีทางออกที่ดีกว่าเดิมนะคะ แล้วสุดท้ายความเป็นเด็กถือเหรียญน่ะ เหมือนเขาพร้อมนะคะ เหมือนเขาพร้อมที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆ หรือทำสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ ชาวธาตุไฟ อืม นะ โอเค เดี๋ยวขอดูความรู้สึกของคุณบ้างนะคะ The Sun ว้าว ชาวธาตุไฟคุณมาพร้อมกับ The Sun นะคะ คุณเป็นใหญ่ในบ้านหรือเปล่า <laughs> หนึ่งดาบ โอ้โห มาแบบเด็ดขาดเลยนะคะ หนึ่งดาบนะคะ ตัดสินใจแล้ว ฉันเลือกแล้ว อารมณ์แบบนี้ก็ได้ อืม ราช อันแน่ พลังงานชาวธาตุไฟ ราชาไม้เท้านะคะ มาแบบจัดเต็มมากเลยนะ ชาวธาตุไฟ <laughs> โอ้โห พลังงานของคุณ ขอดูต่อนิดนึงนะคะ มีไพ่ของเก้าดาบนะคะ Judgment นะคะ The Fool โอ้โห พลังงานของชาวธาตุไฟ อะไรหล่นจ้า อัศวินไม้เท้านะคะ พลังงานของคุณเลย สี่ถ้วยนะคะ โอเค อ่า นี่พลังงานชาวธาตุไฟนะคะ มาดูกันนะคะ พลังงานของคุณในช่วงเนี้ย เหมือนกับคุณเด็ดเดี่ยว คุณตัดสินใจแน่วแน่มากๆ ในการที่จะพยายามแก้ปัญหา พยายามหาทางออกให้กับความรักครั้งนี้นะคะ อะไรที่คุณเคยคิดมาก คุณเคยกลุ้มใจ คุณเคยกังวล หรือเคยตัดสินใจไม่ได้นะคะ เหมือนตอนเนี้ยเหมือนกับถึงเวลาแล้วต้องเคลียร์ ต้องจัดการปัญหาทุกอย่างให้เสร็จสิ้นนะคะ อืม เหมือนทุกอย่างเนี่ยต้อง ต้องเป็นอิสระนะคะ ทำให้คุณรู้สึกแบบว่าโอเค ไม่มีปัญหาอะไรที่คาใจอีกแล้วนะคะ เพราะนั้น ปัญหาสถานการณ์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรักที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่พึงพอใจเนี่ยนะคะ ในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงที่คุณตัดสินใจแก้ไขปัญหาอย่างเด็ดขาดมากๆนะคะ เพื่อทำให้คุณ The Fool รู้สึกอิสระรู้สึกดีขึ้นนะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดคุณยังรู้สึกว่าเขากับคุณเนี่ยยังไปต่อด้วยกันได้นะคะ ยังเป็นคู่บุญคู่สร้างคู่บุญบารมีของกันและกันนะ จะรู้สึกว่าคุณกำลังเดินหน้าที่จะ เอ่อเสนอเงื่อนไขอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อทำให้ความรักครั้งนี้มันกลับมาดีมากขึ้นนะคะ คุณยังอยากที่จะประคองความรักตรงนี้ไว้ แต่นะคะ ถ้าเกิดเป็นแบบที่สองอาจารย์รู้สึกว่าถ้าคุณรู้สึกว่า The Sun ฉันเป็น The Sun นะชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ฉันเป็นคนที่สามารถดูแลทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดว่า ความรักที่คุณมีกับคนรักอะแล้วคนรักเขาไม่สามารถที่จะช่วยให้คุณน่ะนะคะ ไปถึงฝั่งฝันได้ คุณสร้างทุกอย่างมาด้วยคนเดียว คุณทำทุกอย่างมาโดยคนเดียว หรือคุณมองว่าอนาคตเนี่ย คุณทำคนเดียวคุณก็สำเร็จได้ คุณไม่ต้องการพึ่งพาเขาอีกนะคะ เพราะนั้นหนึ่งดาบ คุณจะตัดสินใจแน่วแน่มากๆนะคะ one man show one woman show ไปเลยนะคะ ในการที่เหมือนกับว่า judgment กับ the fool มาแล้ว ถึงเวลาแล้วที่เราต้องโสด ถึงเวลาแล้วที่เราต้องมีอิสระ ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเดินหน้าต่อไปกับพลังงาน The Sun ความสำเร็จในแบบของเรา นะคะ นั้นถ้าคิดว่าบางคู่ที่จบด้วยสี่ถ้วยอ่ะ ปัญหามันอาจจะ เอ่อ ไปต่อด้วยกันไม่ได้ คุณก็เป็นแบบนึง เขาก็เป็นแบบนึงนะคะ เพราะนั้นณเวลานี้คุณเด็ดเดี่ยวมากๆ คุณอาจจะเหมือนกับว่าขอเดินออกมาอย่างเลิศเลิศเชิดเชิดหยิ่งหยิ่งก็ได้นะคะ เพื่อให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นอิสระ มันไม่ต้อง เอ่อ สร้างปัญหาให้แก่กันและกัน มันไม่ต้องทุกข์ มันไม่ต้องคิดมากอะนะคะ เหมือนกับจากกันด้วยดีอะนะ จากกันด้วยเหมือนกับว่า ด้วย ด้วยเวลาอันควรนะ อารมณ์แบบอย่างนี้ก็ได้นะคะ Judgment the Fool ตรงนี้นะคะ คุณอาจจะทนมามากแล้วก็ได้นะคะ กว่าที่จะถึงเวลาณจุดจุดนี้นะคะ ชาวธาตุไฟนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะ ไม่ว่าคุณจะเป็นแบบที่หนึ่งแบบที่สองนะคะ ก็ขอให้ ทุกปัญหามีทางออกมีทางแก้ที่ดีนะคะสำหรับคุณแล้วก็คนรักของคุณด้วยกันทั้งคู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยส่งกำลังใจมาให้กับช่องของอาจารย์ณรีด้วยนะคะ ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ